สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง easy home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตาม
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆ มาบอกกันอีกแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณมีอาการนะคะ เจ็บเข่าแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ วันนี้นะคะนุกจะเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ถึงสองอย่างด้วยกันนะคะทำควบคู่กันนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ วันจะเห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะเราไปดูวิธีแรกกันค่ะ ของที่ยังต้องเตรียมนะคะ ก็คือนะคะ ในส่วนของแปรงสีฟันที่ใช้แล้ว
นี้ใช้ไม่ได้ สี่เหลี่ยมก็ใช้ไม่ได้นะคะ ปลายแบนปลายแบนอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะคะ แบบนี้เท่านั้นใช้ได้นะคะ คือปลายกลมลักษณะอย่างนี้นะ ไปหาแปรงสีฟันกันเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆใช้ในที่นี้ก็คือนะคะ โลชั่นไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ห้ามใช้ยาหม่องนะน้ำมันนวดนะคะ ซึ่งสอนทำไปแล้วนะคะ ก็คือน้ำมันนวดในส่วนของมหาจักรนะคะ เดี๋ยวเราไปค่ะ ซึ่งเราจะต้องนวดบริเวณนี้นะคะ ก็คือส้นเท้านะคะ โดยที่เราจะทาโลชั่นหรือครีมนะคะ และหรือนะคะ ในส่วนของน้ำมันมหาจักรก็ได้นะคะ ทาลงไปในบริเวณนี้นะคะ เสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะจำวงตรงนี้ไว้นะ แล้วใช้นะคะ ปลายของในส่วนของนะคะ แปรงสีฟันที่เป็นกลมนะคะ เขี่ยอย่างนี้ เขี่ยอย่างนี้นะคะ ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะคะ เขี่ยออกไปอย่างนี้นะคะ หรือนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือนะคะ กดลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ มันจะรู้สึกเลยนะคะ ว่ามันจะเหมือนเจ็บนะ เจ็บขึ้นไปข้างนี้เลย เจ็บขึ้นไปที่เข่าเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดที่ทำให้นะคะ เข่ามันเจ็บอยู่แล้วตึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในการนวดสะท้อนได้นะคะ ปึ๊บนะคะ อย่างนี้นะคะ ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะคะ ก็เขี่ยได้สองวิธีนะ วิธีแรกก็คืออย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ มันจะเจ็บจี๊ดจี๊ดเลยนะ แต่มันช่วยเพื่อนๆได้จริงๆนะคะ เป็นการกดจุดนะคะ นี่นะคะ เขี่ย เขี่ยเรื่อยๆนะ ประมาณร้อยครั้งนะคะ นับไปนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คืออย่างนี้นะคะ มันจะจี๊ดขึ้นมาเหมือนเส้นมันตรงมาเลยนะ ตรงที่เข่าเรานะคะ โอ้เจ็บมากเลยเนี่ย เพราะกำลังเจ็บอยู่พอดีนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือหลักการก็คือใช้ไม้กดนวดเวลาเราไปกดนวดนั่นเอง แต่เราไม่มีไม้เราก็ต้องใช้นี่แหละค่ะนะคะ ในส่วนของแป้งสีฟันค่ะ ด้ามกลมๆนะคะ กดไป มันจี๊ดขึ้นเลยอ่ะ จี๊ดขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ กดไปเลยให้ทั่วๆนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะคะ จนกว่าแล้วก็ทำทุกวันนะคะ จนกว่าอาการจะหายเปลือกสับปะรดช่วยอะไรคุณได้มั่งนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยในเรื่องข้อเข่าได้ดีนะคะ ให้เอาตาสับปะรดออกทั้งหมดเลยนะนะคะ มันก็จะเหลือแบบนี้เป็นเปลือกอย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะมาทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องล้างสับปะรดให้สะอาดก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันค่ะ เราจะได้น้ำลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ กับเปลือกสับปะรดนะคะ ประมาณหนึ่งลูก เราใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มนะคะ จนเดือดนะคะ พอเดือดเราจะหรี่ไฟต่ำนะคะ และต้มอีกสิบนาทีค่ะ หลังจากเดือดนะคะ เราหรี่ไฟลงนะคะ อีกสิบห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรายกไปเสิร์ฟกันค่ะ หลังจากสิบห้านาที หลังจากเราปล่อยให้มันเดือดแล้วนะคะ หลังจากเดือดนะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงแล้วให้ต่ำนะคะ เราก็จะได้น้ำเปลือกสับปะรดนะคะ ที่แก้อาการนะคะ ในเรื่องของข้อเข่าได้ดีนะคะ นี่นะคะ ให้เราดื่มนะคะ ตอนที่อุ่นๆนะ สามารถเก็บค้างคืนได้ประมาณสามคืนในตู้เย็นนะคะ แต่ก่อนทานให้อุ่นในไมโครเวฟสักนิดนะคะ
ค่ะสับปะรดนั้นหาซื้อง่ายนะคะ ตามตลาดนัดทั่วไปมีมากมายเลยนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยชอบกินด้านในของสับปะรดนะคะ แต่หลายๆคนไม่รู้นะคะว่าเปลือกสับปะรดนั้นมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเอนไซม์นะคะโบมีเลนซึ่งเจ้าเอนไซม์โบมีเลนนะคะ มีฤทธิ์ย่อยโปรตีนได้อย่างดีนะคะ จึงช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และทำความสะอาดลำไส้ได้ดีนะคะ สารตัวนี้ยังช่วยให้ สารตัวนี้นะคะยังช่วยแผลหายเร็วอีกด้วยค่ะ ลดการอักเสบนะคะของกล้ามเนื้อต่างๆได้ดีมากๆ ซึ่งน้ำตัวนี้นะคะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดตามร่างกายปวดเมื่อยต่างๆนะคะ และต่อสู้กับการอักเสบตามร่างกายต่างๆได้ โดยเฉพาะโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะในผู้สูงอายุนะคะ และยังช่วยฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดจากการออกกำลังกาย เวลาเราบาดเจ็บจะช่วยฟื้นฟูได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ รู้อย่างนี้เพื่อนๆก็ไม่ควรทิ้งเปลือก เป็นไงมั่งคะ ทั้งสองวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะทำง่ายนิดเดียวและที่สำคัญได้ผลจริงค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ